สวัสดีครับ หมอตั้มธรรมสอนนะครับ วันนี้นะครับหมออยู่กับพี่วินะครับ พี่วิก็เป็นคนไข้ที่น่ารักของหมอมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้พี่วิช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับ การปวดสะโพกนะ ซึ่งปวดมาได้ประมาณ สองสาม เดือน เดี๋ยวให้พี่วิช่วยเล่าให้ฟังว่าปวดยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะคุณหมอ ก็คือเริ่มจากปวดอ่าไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาแล้วก็มีอาการปวดเข้าใจว่าไปนั่งแล้วโดนเหมือนไอตัวสายรัด belt อะค่ะ
อืม
กับใส่กางเกงยีนรัดแล้วมันปวดสะโพก
อืม อืม
แต่นี้ปวดก็คือมีอาการปวดสองข้างเลยคุณหมอก็เลยแบบพี่ไปโดนอะไรมาที่มันเหมือนคาดเอวคาดสะโพกเนาะเออเออก็เลยนึกขึ้นได้ว่าน่าจะเป็น
อ๋อ เออ
belt ที่ที่เราไปนั่งเช่ารถนานๆแล้วขับในนี้อาการคือมันเริ่มปวดจากการ
อืมอืม เหมือนปวดสะโพกด้านหน้า
ด้านหน้าใช่เยื้องมาทาง
อ่าแล้วปวดสองข้าง
ปวดสองข้างพร้อมกัน
อ่า
แล้วอาการคือพอลงจากรถปุ๊บยืนแล้วปวดจี๊ดเลย
อ่า
แล้วต้องสักพักหนึ่งถึงจะเดินได้อะก็อดทนคิดว่าอ๋อเดี๋ยวทานยาแก้ปวดแก้อักเสบเองแล้วก็หาย
อืม อืมอืม
แล้วก็ ไม่หายจนสองสามเดือนแล้วก็
อืม
นึกถึงหมอธรรมสอนเพราะเหตุว่าเราเคยรักษากันเรื่องของการเส้นเอ็นกระตุก
อืม อ่า
ที่ต้นแขนแล้วก็มาจิ้มฝังเข็มแล้วหายเลย
ครับ อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ยสงสัยมันกระตุกอีกแน่ๆเลย
อืม
ก็เลยมาหาคุณหมอ
อืม อืม
นี่คุณหมอตรวจดูแล้วมันไม่ใช่อาการของเส้นกระตุกนะเป็นการเส้นเอ็นอักเสบ
อืม
อ่าแล้วคุณหมอก็อธิบายให้พี่วิอะ ชอบมากตอนที่คุณหมออธิบายของการที่แบบเอ้ยพี่วินะมันฉีกออกกันอย่างนี้นะแล้วก็เฮ้ยมันค่อยๆรักษาแล้วดีขึ้นอันนี้คือชอบมากแล้วมันเห็นภาพ
อ๋อ อ๋อ
มันทำให้พี่เข้าใจ
ครับ
แล้วก็พยายาม บอกวิธีดูแลที่ดีมากด้วย แล้วก็พอทำ
อืม
shock wave เนาะ
อืม
แล้วเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่า
อืมตอนนั้นย้อนกลับไปที่บอกว่าปวดสะโพกด้านหน้าเนี่ยครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนประมาณตอนนั้นน่ะ
ครับ
ที่บอกว่าปวดมากๆ ปวดทุกๆก้าวที่เดินเลยป่ะหรือว่ายังไงครับอาการตอนนั้น
อ่า ใช่ค่ะปวดปวดทุกอิริยาบถที่เราต้องเหยียดขา
อ๋อ
จังหวะที่ต้องมีเหยียดขาเช่นจากนั่งแล้วลุกขึ้นยืนปวด
อืม อืม
นะคะแล้วก็จังหวะเอ่อถ่ายรูปเราต้องพ้อยเท้า
อ๋อ อ๋ออ่าโอเค
ปวด อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเหยียดสะโพกอะค่ะ
อืม
ถึงแล้วก็รบกวน
ถ้าตัวเลขศูนย์ถึงสิบพี่วิให้ให้ตอนนั้นปวดเท่าไหร่เต็มสิบ
แปดเต็มสิบเลย
แปดเต็มสิบเลย
ใช่แปดเต็มสิบเลย
อืมอืมตอนที่มาก็คือแปดเต็มสิบเนาะ
ใช่เมื่อเมื่อวันวันตอนที่ที่เราใช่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 ปวดมากแบบปวดมากปวดแล้วแบบไม่ไหวแล้วถ้าแปดเต็มสิบคือ
ตอนที่มาตอนที่เจอกันตอนแรกๆ อืมปวดมาก อืม
ใช้ชีวิตปกติคือยาก
อืมอืม
ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นนะครับ หมอก็ตรวจพี่วิ แล้วก็ให้แปลกมากเลยตำแหน่งที่ปวดสะโพกอ่ะ
อืม ค่ะ
ดันเป็นส่วนของบริเวณขอบกระดูก เป็นขอบเส้นเอ็น
ค่ะ
อ่า การรักษาที่หมอแนะนำในตอนนั้นที่มันเหมาะที่สุดกับเรื่องของเส้นเอ็นนะครับ ก็คือ shock wave
ค่ะ
shock wave พลังงานสูงเป็นคลื่นกระแทก ซึ่งตัวเนี้ย อ่า มันจะเข้าไปฟื้นฟู อาการบาดเจ็บเรื้อรังของเส้นเอ็นได้ดีมากๆ ตอนนั้นก็แนะนำทำ
ค่ะ
shock wave ไป พอทำ shock wave ไปเสร็จปุ๊บพี่วิเป็นยังไงบ้าง
คือ shock wave อะมันจะมีอาการระบมอยู่แค่วันสองวัน
ใช่มีโอกาส
พอวันที่สามสี่ปุ๊บ มันจะดีขึ้นเลย
อืม
ดีขึ้นจากระดับที่บอกว่าปวดแปดมันจะเหลือห้าเหลือสี่เลยค่ะ
อืม อืม อืม
จำได้ว่าพอหาหมอครั้งแรกอะค่ะ แล้วกลับมาบอกหมอ
อืม อืม
หมอมันลดเหลือสี่เลยเนาะอ่าอย่างนี้เลยค่ะ
อืมมันลดลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ถ้ามันถูกจุดเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ตอนนี้เราก็ทำ shock wave ไปประมาณครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่ถึงห้าแหละนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ข้างข้างขวาหายไปเลย หายแล้วนะครับส่วน
<chuckles> ข้างขวาหายแล้วใช่
อ่าข้างซ้ายเหลืออยู่เท่าไหร่ตอนนี้ปวด
ตอนนี้สองเต็มสิบ
อ่า ก็หลักการของเส้นเอ็นการฟื้นตัวของเขาจะช้ากว่ากล้ามเนื้อครับ
ค่ะ
มันก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามันก็จะมี progress ที่ดี
ถูกถูก
เนาะก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสองอ่าปวดสองเต็มสิบ
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
ดีถือว่าถูกทาง ก็ได้เจอได้คุยกันทุกอาทิตย์ช่วงนี้ อ่ะ พี่วีครับ พี่วีช่วยฝากนิดนึงสำหรับคนที่แบบปวดสะโพก
ค่ะ
อ่า อาจจะมีอาการแบบพี่วี
ค่ะ
ทำไงดี
ก็มีคำแนะนำอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าปกติเราเราปวดอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นเราจะทานยา ทุกคนจะทานทานทานยาคลายกล้ามเนื้อทานยาแก้ปวด
อืม อืม อืม
เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเห็นว่ามันเริ่มเรื้อรังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทานยามาติดต่อเนื่องสักสองอาทิตย์แล้วไม่ดีขึ้นน่ะ
อืม
ควรรีบหาคุณหมอค่ะ
อืม
แต่ไม่ควรปล่อยแบบพี่วินะคะ คือสองสามเดือนน่ะ มันมากเกินไปกล้ามเนื้อมันก็เส้นเอ็นมันก็ค่อยๆฉีกออกเรื่อยๆ
อืม ใช่
มันบาดเจ็บเรื่อยๆ
เส้น อืม
ควรรีบมาหาหมอดีกว่า
เส้นเอ็นก็เหมือนกับเป็นใยขาวๆ เป็นใยเหนียวๆ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันบาดเจ็บก็คือมันเป็นแผล
ค่ะ ใช่
อ่า มันเป็นแผลคล้ายๆแบบนี้อ่า
ใช่ นี่ค่ะ
ที่แบบว่าควรจะแบบปิดผนึกนี้ กลายเป็นว่ามันปริปริออกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อันเนี้ยคุณหมอทำอันเนี้ยทำให้วิเห็นภาพและเข้าใจ
อ่าอันนี้ก็เห็นภาพ อืม อืมอืม
แล้วก็ชอบที่คุณหมอบอกว่าพี่วิเวลาที่เรามีอิริยาบถอะไร แล้วเราเริ่มรู้สึกเจ็บจากตอนรักษาอยู่นะแปลว่าร่างกายเตือนแล้วว่าแบบนี้ไม่ชอบอย่าทำ
ใช่ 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 เส้นเอ็น
อ่า
เส้นเอ็นไม่ชอบให้ยืดเหยียด
ค่ะ
ใช่ เส้นเอ็นไม่ชอบให้ไป test เขา ไป test เขาบ่อยๆว่าเอ้ยวันนี้หายหรือยัง
ค่ะ
พรุ่งนี้ขอลอง test อีกที อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้
อืมอันเนี้ยความรู้อันเนี้ยพี่วิบอกว่าพี่วิชอบมาก ชอบมากจริงๆ
ครับ ครับ ดีใจมากเลยครับ รู้สึกเป็นเกียรติที่พี่วิมารักษากับหมอนะครับ ก็เหมือนถ้าผู้ชมทางบ้านมีอาการเหมือนพี่วิปวดสะโพกเนาะ ก็รักษาไม่หายอย่าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งหายยากขึ้น
<laughs> ค่ะ
ครับ ก็แวะมาลองปรึกษาหมอกันได้นะครับ ก็คลิปนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
หวังว่าทุกท่านอาจจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคนที่มีอาการคล้ายพี่วิ วันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ